สดๆเลยอ่ะเนียงเนียงเนียงชิมดิ
น่ากินดีว่ะ จัดไปพี่ยักษ์
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับรสเด็ดครับ น้ำจิ้มร้านนี้การันตีเลยอร่อยจริง แถมเจ้าของร้านก็หล่อด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
น้องพี่เจ๋ง หอมมากเลยอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แนะนำมาร้านกุ้งเผาสดๆนะครับที่ แม่น้ำคูซอย3ครับผมเดี๋ยวเจอกับเจ้าของร้านเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวดูกุ้งก่อนนะครับผม รับประกันสดแน่นอนครับสดจริงไม่มีโกหกครับ แล้วก็พร้อม กุ้งนี่สับเปลี่ยนหมุนเวียนทุกวันเลยนะเดี๋ยวมาเจอกับพี่เจ้าของร้านเลยครับพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
เข้าไปเดี๋ยว ร้านอยู่ซอย3ครับผมแม่น้ำคู
ครับผมพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเจ๋งครับผม
ร้านพี่เจ๋งนะครับ
ครับผม
เนี่ยก็มีแล้วก็มีบริการย่างให้ใช่ไหมครับ มีย่างเมื่อกี้ ลูกค้าก็มาสั่งไปคนหนึ่งรายหนึ่งแล้วก็ มันน่าทานอ่ะย่างสดๆคือชั่งเป็นกิโลใช่ไหมครับพี่
ครับผมครึ่งโลก็ได้ครับผม
ครึ่งโลก็ย่างให้สมมุติว่าลูกค้าอยากไปทำกินเองก็ได้
โลนึง ได้ครับผม
แต่ที่แน่ๆสดจริง
สั่งย่างสั่งไปส่งก็ได้
แล้วมีแต่กุ้งอันนี้ใช่ไหมครับกุ้งแม่น้ำเนาะ
ครับผมตอนนี้ยังมีแต่กุ้งแม่น้ำอยู่ครับผม
กุ้งขาวกุ้งอะไรยังไม่ได้ลงแต่ตอนนี้ ก็ ที่แน่ๆมันสดอ่ะแล้วน้ำจิ้มก็รสเด็ดอ่ะ
ครับผมเป็น กุ้งเป็นครับผม
ครับเดี๋ยวจะฝากพิกัดร้านไว้เราจะไลน์มาสั่งก็ได้มีบริการอย่างอื่นไหมพี่
ได้ บริการอย่างอื่น
แบบหมายถึงว่ามี
ส่งอย่างนี้เหรออ๋อ
ไรเดอร์มีอะไรมารับ
สั่งได้ครับผมไปส่ง
ไปส่งได้ไหมเขต
มีส่ง 1 ถึง 3
ครับเขตพิกัดแถวนี้
ถ้านอกนั้นนะก็ จะคิดค่าส่ง เป็น10 บาทหรือ20
ครับ
บาทถ้าเกินถ้า2 โลขึ้นไปก็ไม่ได้คิด ค่าส่งส่งฟรี
ครับผม เนี่ยครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจพวกผมขี่กลุ่มขี่มอไซค์ก็มีน้องเนียงน้องอะไรมี
แวะเข้ามาดูได้
ใช่ครับ
แต่ไซส์ใหญ่หมดแล้วนี่เป็นไซส์เล็กเป็น25-30 ตัวโล
ถ้าอย่างนี้กี่ตัวกิโลนะพี่
25-30 ตัวโล
อ๋อ
นี่
ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับไซส์นี้
340ครับผม
ก็ถ้าย่างสดๆแล้วเนื้อมันแน่นเนาะยังไงก็อร่อยอ่ะ
ครับผม
มันหวานอยู่แล้วอ่ะเนี่ย
ก็จะประมาณนั้น
ตัวขนาดนี้แหละเนี่ย
กลับบ้านสั่งได้ครับ
25 ถึง 30 ตัวโล ไม่เล็กนะเนื้อแล้วกุ้งแม่น้ำสดๆเนาะ ยังไงเนื้อมันแน่นอยู่แล้วอ่ะ
ใหญ่กว่านี้ก็มีครับแต่หมดเป็น10 ตัวโล
ก็รอออเดอร์มาส่งอีกทีนึง
ครับผมมาเข้ามาดูได้หรือสอบถามเข้ามาก่อนได้ครับ
ครับ รู้สึกร้านแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีด้วยนะแล้วก็ ตอนนี้ขายดีมากเลยอ่ะ ก็มีพี่เขามีขายบริการ มีส่งด้วย
ครับผมมีส่งสั่ง
มีส่งด้วย
2 โลขึ้นส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยครับผม
ถ้าโลเดียวถ้า1 ถึง 30 บาทถ้านอกนั้นก็1ถ้าเป็น4-5ก็จะเป็น20 บาทถ้าเกิดโลเดียวนะ ถ้าเกิด2 โลขึ้นไปก็ส่งฟรี
ครับผม บ่อโน้นก็ยังไม่ได้ลงโทษนะแต่ตรง
10 ตัวโลยังไม่ลง
ครับ
หมดแล้วเรื่องอะไร เดี๋ยวรอรอบใหม่
เดี๋ยวไป โอเค